ทำไมนักการเมืองถึงอยากจะเป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีเนี่ยก็จะมี อำนาจในการโยกย้ายข้าราชการในในระดับของปลัดกระทรวง หรือว่าในการที่จะเข้าแต่งตั้งหรืออะไรก็ตามที่จะต้องผ่าน คณะรัฐมนตรีก็คือตั้งแต่ สี่เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับก็ตั้งตั้งแต่ผอ.สำนักจนถึงรองอธิบดีจนถึงผู้ตรวจการกระทรวงนะครับก็ประมาณ สี่เก้า สี่เก้า นะครับแล้วรวมถึงชำนาญชำนาญการต่างๆนะครับ สี่เก้า สี่แปด สี่เก้า ที่ต้องเข้าเป็นมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งรัฐมนตรีเป็นคนเซ็นเข้านะครับซึ่ง สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นอำนาจจริงๆของรัฐมนตรีคือการโยกย้ายข้าราชการในระดับสูง เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเราสามารถที่จะโยกย้ายข้าราชการในระดับสูงเราก็สามารถที่จะสั่งการข้าราชการได้ถูกต้องไหมครับในการเป็นรัฐมนตรีนะครับแล้วเนี่ยก็ เมื่อเมื่อมีการให้นโยบายการให้นโยบายของนักการเมืองในระดับรัฐมนตรีก็คือข้อสั่งการอะไรลงไปสั่งการผ่านปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงก็สั่งการไปอธิบดีไปทำงานต่างๆนานา รวมถึงการจัดสรรงบประมาณในกระทรวงตัวเองเช่นมีการตั้งงบประมาณขึ้นมาไปโครงการต่างๆนู่นนี่นั่นก็รัฐมนตรีก็สั่งการว่าเออฉันจะเน้นเรื่องนี้นะฉันจะเน้นเรื่องนี้นะฉันจะเน้นเรื่องนี้นะแล้วก็ตั้งงบประมาณขึ้นมานะครับแล้วก็ ผ่านสำนักงบไปแล้วก็สามารถที่เอาเข้าสู่งบประมาณประจำปีได้แล้วเมื่อมีการเบิกจ่ายงบเรียกว่าหาพรรคพวกนะไปรับงานแล้วเมื่อรัฐมนตรีเป็นคนที่กำหนดใช่ไหมว่าใช่โครงการไหนหรือไม่ให้โครงการไหนเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ดีเทลครับว่าโครงการลงที่ไหนเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับเขาก็จะมีการที่จะล็อกอะไรไว้บ้างเช่นประสบการณ์การทำงานในภาครัฐต่างๆเทคนิคต่างๆนะครับที่เขาจะล็อกเอาไว้เพื่อจะให้รู้ว่าเออคนนี้จะได้คนนี้จะได้คนนี้จะได้แล้วเขาก็จะมีส่วนแบ่งนะครับให้กับตรงนี้ขึ้นให้กับเจ้านายตัวเองอย่างนี้ดีกว่าเนาะเอออันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนส่วนที่สองคือการแก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องหรือให้เอื้อกับกลุ่มพรรคพวกตัวเองเช่นกฎหมายเรื่องของ การนำเข้าต่างๆนะครับกฎระเบียบต่างๆนะครับเพื่อให้เอาเข้ามาง่ายๆแล้วพรรคพวกตัวเองก็ได้ประโยชน์ไปกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำกฎหมายเรื่องของการจัดการเรื่องทรัพยากรที่ดินทำกินนู่นนี่นั่นก็เป็นการเอื้อให้กับพรรคพวกตัวเองได้เมื่อเอื้อให้กับพรรคพวกตัวเองก็จะมีส่วนแบ่งกลับมาใช่ไหมครับก็อันนี้คือเรื่องที่สองนะครับเรื่องเรื่องที่สามคือเขาก็ อยากที่จะทำโครงการใหญ่ๆให้โครงการใหญ่ๆระดับชาติระดับเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเพราะเราเพราะเขารู้ว่าเมื่อมีการตั้งโครงการใหญ่ๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าก้อนเงินมันเยอะมันทำทีเดียวไงใช่ไหมครับก็จะมีไปอันนี้คือเรื่องเรื่องที่สามก็คือการตั้งโครงการใหญ่ๆเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของการมีอิทธิพลนะครับในการควบคุมเจ้าหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะหลบเลี่ยงอะไรที่เป็นสีเทาๆได้ง่ายเพราะคุณมีอำนาจคุณมีคุณมีบารมีคุณมี สิ่งที่สั่งการได้กับเจ้าหน้าที่ลงไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เรื่องของการทำอะไรก็ได้ที่เป็นสีเทาๆแล้วก็เป็นการหลีกเลี่ยงตรงนั้นได้นะครับข้อที่สี่เนาะข้อที่ห้าก็คือเรื่องเรื่องของการได้นับหน้าถือตานะครับในส่วนของจังหวัดตัวเองที่อยู่เช่นจังหวัดที่ตัวเองอยู่ใช่ไหมครับก็สามารถที่จะคุยกับผู้ว่าได้นู่นนี่นั่นทำเอื้อให้กับท้องที่ตัวเองหรือจัดสรรงบประมาณให้กับท้องที่ตัวเองได้ง่ายง่ายเพราะว่าเขามีอำนาจมีบารมีในการที่จะทำเรื่องนั้นได้นะครับก็คือห้าข้อเนาะในการที่ทำไมทำไมนักการเมืองถึงอยากเป็นรัฐมนตรีนะก็มีส่วนหนึ่งคือก็คือเรื่องของการได้รับผลประโยชน์สองคือเรื่องของการได้รับอำนาจเอื้อให้กับพรรคพวกตัวเองแล้วก็เรื่องเรื่องของการ จัดสรรงบประมาณลงในพื้นที่ตัวเอง สามารถที่จะสร้างผลงานให้กับตัวเองได้ แล้วก็สามารถเอื้อให้กับนักการเมืองในซุ้มตัวเองได้มีโอกาสที่จะโชว์ผลงานให้กับชาวบ้านนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับเลือกมาอีกในอนาคตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหตุผลที่ทำไมเขาถึงแย่งกันจังเลยที่เราเรียกว่าแย่งแย่งคำชามข้าวหมาก็ประมาณนี้เลยครับก็คือแย่งการถือครองซึ่งทรัพยากรหลักๆ ก็คืองบประมาณแผ่นดินของประเทศครับคือก็เลยอยากจะบอกว่าการที่เราจะดูนะครับว่านักการเมืองคนไหนนะครับที่อยากที่จะทำงานจริงๆก็ต้องถามเขาว่าเอ้ย จริงๆแล้วสิ่งที่คุณอยากจะทำงานคืออะไร เนื้องานของคุณคืออะไร vision ของคุณคืออะไร ไม่ใช่แบบเอ้ยฉันอยากจะเป็นรัฐมนตรีเฉยๆมันมันง่ายไปครับ เช่นกระทรวงเกษตรเนี่ยคุณจะเป็นรัฐรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเพื่ออะไรทำอะไร แล้วทำให้ชาวบ้านได้ประโยชน์อะไร ไม่ใช่แบบอยากได้ตำแหน่งเฉยๆไม่ได้ อย่างนั้นมันมันง่ายเลยนะครับ มันเป็นการเมืองเก่าแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ให้ช่วยกันพิจารณานะครับในอนาคตครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย